สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แตนก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเอกสารต่างๆ ที่เราจะใช้สำหรับยื่นวีซ่าท่องเที่ยวออสเตรเลียนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นฉบับจริงก็คือ ทะเบียนบ้านนะคะ เป็นทะเบียนบ้านเนี่ยค่ะ ทะเบียนบ้านของตัวเราเอง ถ้าเกิดว่าทะเบียนบ้านในเล่มนั้นน่ะมี คนอยู่ด้วยกันหลายคนหรือว่าในครอบครัวมีอยู่หลายคนด้วยกันนะคะ เราก็คัดลอกถ้าเป็นสำเนานะคะ เราจะก็คัดลอกเอาเฉพาะของตัวเราเองนะคะ ไม่ต้องเอาไปทั้งหมดนะคะ แล้วก็ บัตรประชาชน คือบัตรประชาชนของตัวเราเองนะคะ แล้วก็พาสปอร์ตค่ะพาสปอร์ตก็คือจะเป็นของเราเองนะคะ ที่เราจะต้อง เตรียมไปเป็นฉบับจริงที่เราจะต้องไปยื่นเอกสารนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบฟอร์ม แบบฟอร์มก็คือจะมี 1418 อันนี้ 1418 นี่ก็จะเป็นแบบฟอร์มสำหรับ เราจะสมัครจาก ต่างประเทศ อย่างเช่นว่าเราอยู่เมืองไทยนะคะ เราอยู่เมืองไทยเราจะใช้เอกสาร 1418 อันนี้สำหรับประสบการณ์ของพี่แตนเองนะคะ ก็คือถ้าเป็น 1418 นี่เราจะใช้สมัครในที่สำนัก รับเรื่องเอกสารต่างๆที่เมืองไทยได้เลยนะคะ ถ้าเป็นอีกอันดับหนึ่งก็คือ เอกสารต่างๆที่เราจะใช้ก็คือทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาพาสปอร์ตทุกอย่างเนี่ยเราจะถ่ายเอกสารไปอย่างละ2ชุดอย่างน้อย หรือไม่ก็3ชุดไปเลยเผื่อนะคะ เผื่อว่าพอไปถึงเขาจะเรียกหานั่นหานี่เราก็จะได้มีโอเคมีทุกอย่างเตรียมพร้อมให้เขาหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเอกสารที่เราจะ ยื่นเรื่องไปเที่ยวประเทศออสเตรเลียนะคะ อย่างเช่นวีซ่าต่างๆ ก็จะมีหลายรูปแบบ อันนี้โดยที่ว่าเราไปด้วยตัวของเราเองนะคะวีซ่า 1418 เขาเรียกว่า วีซ่า beginning ก็คือเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นที่จะเดินทางไปเที่ยวประเทศออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นก็คือเราใช้ 1418 อันนี้ด้วยการที่เป็นประสบการณ์ของตัวพี่แตนเองนะคะ ก็คือพี่แตนจะใช้เอกสารแบบนี้ตั้งแต่เริ่มแรกที่มาเที่ยวใหม่ๆนะคะ โดยที่ว่าเราเขาเรียกว่าเราสปอนเซอร์ตัวเราเอง ก็คือหมายถึงว่าเราใช้ค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าเดินทางค่าที่พักค่าอะไรของตัวเราเอง แล้วก็อย่าลืมนะคะ เอกสารต่างๆจากธนาคารเราก็ต้องไปขอธนาคารด้วยอย่างเช่นว่า statement นะคะ ก็คือหมายถึงว่าเราก็จะเอามาเป็นการเขาเรียกว่าอะไรโชว์ให้ทางสถานทูตดูว่าเรามีเงินพอที่เราจะ มาเที่ยวหรือว่า มาเยี่ยมเยียนประเทศออสเตรเลียได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็ อย่าง จะมีอีกมากมายหลายแบบฟอร์มที่จะเช่นที่จะ ใช้ในการมาเที่ยวออสเตรเลียอย่างเช่นว่ามีญาติอยู่ที่นี่ มีเพื่อนอยู่ที่นี่หรือว่ามีคนรู้จักอยู่ที่นี่นะคะเราก็จะใช้แบบฟอร์มอื่นๆอีกแต่อันนี้ที่พี่แตนเอามาเสนอให้ดูในวันนี้นะคะก็เป็นเอกสารเกี่ยวกับ แบบฟอร์มเกี่ยวกับส่วนตัวที่เราไม่ต้องมีใคร support เราไม่ต้องมีใครสปอนเซอร์เรานะคะก็คือหมายถึงว่าเรามาเที่ยวด้วยตัวของเราเองแต่ถ้าในทางที่ดีนะคะพี่แตนอยากจะบอกว่าถ้าเรามีญาติหรือมีเพื่อนหรือมีใครก็ตามนะคะอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย เราอาจจะขอเป็นจดหมาย เป็นจดหมายเชื้อเชิญก็ได้นะคะจดหมายเชื้อเชิญจาก คนในออสเตรเลียอย่างเช่นว่า มีเพื่อนที่รู้จักหรือว่าญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ให้เขา เขียนจดหมายเป็นจดหมายเชื้อเชิญ1ฉบับนะคะแนบไปด้วยเราก็จะยื่นวีซ่าแล้วก็ผ่านการอนุมัติได้เร็วขึ้นแล้วก็ ผ่านการอนุมัติได้แบบประเภทเขาเรียกว่าฉลุยโดยที่ว่าไม่มีอะไรติดขัดมากมาย ทางสถานทูตเขาก็จะตรวจสอบว่าอ๋อมีเพื่อนอยู่ที่นั่นมีญาติอยู่ที่นั่นเขาคงสามารถไป ท่องเที่ยวได้คงไม่มีปัญหาและอีกอย่างก็คือ วีซ่า1418นี่นะคะก็คือไม่สามารถทำงานได้นะคะ ไม่สามารถทำงานได้เพราะว่า เรามาแค่เยี่ยมเยียนแล้วก็ มาเที่ยวเขาก็จะให้เรากรอกว่ามาเพื่ออะไรมา ดูทัศนียภาพของประเทศออสเตรเลียว่าเป็นยังไง แล้วก็ดูแบบประเภทประชาชนประชากรเขาอยู่กันยังไงวิถีชีวิตของคนประเทศออสเตรเลียเขาอยู่กันยังไงนะคะแล้วก็ มากมายหลายอย่างที่ จะต้องกรอกไปในแบบฟอร์มนั้นนะคะเพราะว่าแบบฟอร์มนั้นก็จะถามเราก็เหมือนกับว่าเราจะเป็นการที่ว่าแนะนำตัวเราเองว่าเราจะต้อง เขียนลงไปในจดหมายนะคะว่าเนี่ย เราจะต้องไปแบบนี้ไปเพื่ออะไรโดยที่ว่า ไปแล้วเราก็จะกลับมาประเทศไทยคืนเราไม่ใช่ไปแล้วแบบประเภทไปอยู่ที่นั่นเลยไม่ใช่นะคะก็คือเป็นวีซ่าแค่3เดือนนะคะ3เดือนเท่านั้นนะคะวีซ่านี้ไม่สามารถทำงานได้นะคะ แล้วก็ อย่างแบบวีซ่านี้ถ้าสมมติว่าเราไป3เดือนแต่ เราไปอยู่แค่1อาทิตย์หรือว่า2อาทิตย์อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะเราก็คือเราสามารถที่จะกลับมาได้ก่อนไม่จำเป็นจะต้องอยู่ให้ครบทุก3เดือนนะคะหรือไม่ก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่จนถึง ครบวีซ่าที่เรา ยื่นเรื่องขอมาไม่ใช่นะคะเรามาอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ก็ได้บางคนก็จะมาแค่2อาทิตย์เพราะว่าจะต้องกลับไปทำงานมีงานประจำที่ต้องทำอยู่ที่เมืองไทยก็แค่มาในระยะสั้นๆที่ว่ามาเที่ยวเท่านั้นนะคะแล้วก็ ก็จะมีแบบอย่างบางคนก็จะมีแบบหัวหน้าหรือว่าเจ้านายเจ้าของบริษัทอะไรก็ว่าไป ก็จะแบบเขาเรียกว่าการันตีให้เรามาว่าเออมาเที่ยวนะ มาแล้วเราก็จะกลับไปทำงานคืนเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่ว่ามาแล้วแบบ ไปเลยอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็คือเป็นวีซ่าท่องเที่ยวในระยะสั้นๆนะคะ อันนี้สำหรับวันนี้พี่แตนก็แนะนำเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ ดูอีกว่า มีวีซ่าชนิดไหนบ้างที่ ควรจะมา พำนักอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียได้ แล้วก็ใครที่จะการันตีเราได้ ใครที่จะ support เราได้ในการที่เรามาเที่ยวอยู่ในออสเตรเลียนะคะสำหรับวันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้ลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงก็กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจพี่แตนด้วยนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ